วันนี้โอ้ป้าหาเรื่อง AI มาคุยกันค่ะ AI หรือ Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์ เราได้ยินได้ฟังได้เห็นเป็นรูปธรรมในยุคนี้มากขึ้นบ่อยขึ้นถี่ขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของ AI นะคะ มีการตอบโต้ มีภาพให้เห็นว่านี่คือ AI นะ บางทีแยกกันไม่ออกซะด้วยซ้ำว่าคนจริงหรือว่า AI กันแน่นะคะ ทีนี้เนี่ยจะว่าไปแล้ว AI เขาเริ่มมีการศึกษามีการพัฒนามานานมาก หลายคนอาจจะยังไม่เกิดซะด้วยซ้ำไปนะคะ แม้แต่โอป้าเองก็ยังไม่ได้เกิดนะคะ ในปี 1950 ถึง 1970 เนี่ยเขามีการพัฒนาโครงข่ายเรื่องของ AI นะคะ และในยุค 1980 ถึง 2010 นะคะ 2010 เนี่ยมันก็มีการ เรียนรู้แล้วก็เป็นที่นิยมแพร่หลายมากขึ้น และในปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าเป็นการเติบโตของ AI อย่างก้าวกระโดด เลยทำให้พนักงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมต่างๆ ตกงานกันเริ่มเห็นมากขึ้นแล้ว เพราะว่า AI มันมาแทนที่นะคะ ทีนี้เนี่ย AI อะไรอะ AI มันมีสิ่งที่ทำให้มนุษย์ทึ่ง มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมานะคะ แล้วมนุษย์ก็ทึ่งในสิ่งที่ AI ทำได้นะคะ มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาต่อไปของมวลมนุษยชาติ เพราะ AI เนี่ยมีการเรียนรู้แบบซ้ำๆซ้ำๆได้อย่างอัตโนมัติค่ะ โดยศึกษาผ่านข้อมูลเก่า ข้อมูลเก่าก็น่าจะเป็นฐานที่ดีเป็นฐานที่สำคัญต่อการที่จะศึกษาอะไร ถ้าหากว่าใครที่ขาดข้อมูลเก่าจะพัฒนาต่อได้ยังไง เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ข้อมูลเก่า AI ก็ทำได้อย่างลึกซึ้งเขาไม่ลืมที่จะเข้าไปศึกษา อันนี้คือความเจ๋งของ AI นะคะ AI เพิ่มความชาญฉลาด ได้ อันนี้เป็นเรื่องที่บางทีเนาะเราสมองมนุษย์อาจจะต้องมีวันที่จะเสื่อมที่จะล้าที่จะถอยแต่ว่า AI เขาเพิ่มเขาพัฒนาไปเรื่อยๆ AI เรียนรู้จากอัลกอริทึมการเรียนรู้แบบก้าวหน้าก้าวกระโดด เราถึงเห็นว่าตอนนี้เขาพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว แล้วก็ AI เนี่ยจะวิเคราะห์ข้อมูลมากกว่า แล้วก็ลึกกว่าสมองของมนุษย์นะคะ AI สามารถสร้างความแม่นยำได้อย่างเหลือเชื่อเลยนะคะ นี่เป็นประโยชน์ของ AI นะคะ แล้วก็ AI เนี่ยสามารถใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดจากข้อมูลที่มี สิ่งที่เขามีสิ่งที่ข้อมูลที่มีเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสังเกตนะคะว่า แม้แต่ AI เองเนี่ยจากการที่เขาเก่งขึ้นมาเขาชาญฉลาดขึ้นเขาลึกซึ้งเขาเหลือเชื่อขึ้นเนี่ยเพราะว่าเขามี ข้อมูลเขามีข้อมูลที่จะให้ศึกษาซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมีฐานข้อมูลที่ดีเพื่อการพัฒนา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่บ่งบอกคนเราได้เหมือนกันนะคะว่าจะศึกษาพัฒนาอะไรจะไปต่อยอดอะไร ข้อมูลเดิมต้องลึกซึ้งต้องแน่นหนา แต่ที่สำคัญ เรื่องของ AI กับเรื่องของมนุษย์ มนุษย์ของเรามีกายกับมีใจ แต่ AI เขาไม่มีใจนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิด ฝากไว้เป็นแง่คิดนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันกันเท่านี้แล้วพบกันใหม่ค่ะ